ได้เวลารื้อ ซากนะครับใช้คำว่าซากเดี๋ยววันนี้ขายเป็นอะไหล่ให้นะครับ ขายเป็นชิ้นอะไหล่ให้เลยราคาแบบ เบาบางเลยนะครับ น้องๆเขาก็เริ่มรื้อออกมาแล้วเนี่ยกองหนึ่งแล้วนะครับ ในนั้นนี่น่าจะ200กว่าเดี๋ยว ดูอันไหนที่มันเป็นอะไหล่แล้วก็จะแยกออกมาให้นะครับพี่ๆก็น่าจะเป็นบ่ายนี้นะบ่ายนี้เดี๋ยว ไลฟ์สดแล้วก็ ขายเป็นอะไหล่ให้นะครับสำหรับพี่ๆที่อยากจะซื้ออะไหล่ ที่ถามหากันเข้ามาเยอะแล้วก็ไม่มีเวลารื้อให้นะครับแต่วันนี้เป็นวันเลิกงามยามดีของเราละ ที่ เรารอที่ใหม่ก็เคลียร์ของเก่าที่นี่ออกไปก่อน นะครับ มีหลายตัวนะครับ มันกำลังรื้อกันอยู่นะครับ เดี๋ยวติดตามกันนะครับสวัสดีครับ